บทสรุปการเดินทางบุกเบิกแห่งแอมโฟเรียสนั้นเรียกได้ว่าใกล้เข้ามาถึงจุดจบเต็มทีแล้ว และการเปิดม่านของสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ณเมืองแห่งความฝันเพนาโคนีระหว่างความปรารถนาของเซอร์แวนกับความปรารถนาของผู้เล่น สิ่งใดนั้นจะถูกเติมเต็มก่อนกัน วันนี้จะมาพูดคุยสรุปกันในไลฟ์แพทของ Honkai Star Rail เวอร์ชัน สามจุดสี่ เพราะตะวันจากพินาศ เรียกได้ว่าหลังจาก patch ใหญ่ของ Zenless Zone Zero Honkai Star Rail เองก็มีการปล่อย patch สามจุดสี่ มาแบบยิ่งใหญ่จัดหนักจัดเต็มมากเลยทีเดียว โดยผมจะขอเริ่มจากการอัปเดตระบบสมุดบันทึกความทรงจำจากสมุดให้กลายเป็นแท็บเล็ตเพื่อให้รู้ว่าชาวเอมเฟเรียสนั้นไม่ได้บ้านนอกที่ดันเฮงคิด รวมไปถึงการเพิ่มระบบการกดข้ามเนื้อเรื่องเข้ามา โดยคาดว่าน่าจะเหมือนกับของ Zenless Zone Zero ที่สามารถกดข้ามได้บางฉาก และตัวเกมก็จะมีการสรุปเนื้อหาสำคัญของฉากนั้นๆมาให้เราอ่านก่อน นอกจากนี้ก็ยังมีการปล่อยแอนิเมชันสั้นบันทึกการเดินทางพันดาว และแอนิเมชันสั้นอีกตัวที่คาดว่าน่าจะเหมือนกับของน้องข้าวที่เราเคยรับชมกันไป การ buff ตัวละครเก่าๆตั้งแต่ Silver Wolf ที่เมื่อกดใช้งาน ulti แล้วจะทำการลดพลังป้องกันของศัตรูทั้งหมดแทนที่จะเป็นแค่เป้าหมายเดียว และนอกจากนี้ Silver Wolf ก็ยังมีการเพิ่มจุดอ่อนให้กับเป้าหมาย โดยจะอิงจากท่าของตัวละครตัวแรกในการจัดทีมของเรา หรือเอาง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดว่าเราตั้งอะเครอนไว้ซ้ายสุดในทีมของเรา Silver Wolf ก็จะมีการแปะจุดอ่อนท่าสายฟ้าให้กับเป้าหมายศัตรูนั่นเอง และนอกจากนี้เมื่อเข้าสู่การต่อสู้หรือเริ่ม turn Silver Wolf ก็จะมีการฟื้นฟูพลังงานเล็กน้อยให้กับตัวเอง และอีกหนึ่งตัวละครขวัญใจมหาชนที่ได้รับการ buff มานั้นก็คือคุณแม่คาฟกาโดย skill ต่อเนื่องของคาฟกานั้นจะถูก buff ให้สามารถทำ damage ต่อเนื่องได้มากยิ่งขึ้น และเมื่อใดก็ตามที่มีเพื่อนร่วมทีมทำการโจมตี ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบใดก็ตาม คุณแม่คาฟกาก็จะมีการแถด้วยการโจมตีแบบต่อเนื่อง โดยเมื่อเราทำการปลดล็อก test ที่กำหนด การโจมตีต่อเนื่องนั้นก็จะสามารถทำให้เกิด damage ต่อเนื่องได้ด้วยเช่นกัน และจำนวนครั้งในการโจมตีต่อเนื่อง ก็จะสามารถถูก reset ได้ด้วยการใช้งานท่าไม้ตาย คนต่อมาก็ยังเป็นหนึ่งในแก๊งสเตอร์รอนฮันเตอร์ พี่เบสที่ขับรถโดยไม่สนว่าการนอนตามเวลาระบบคืออะไร แล้วก็ไม่สนด้วยว่าคนที่นั่งมากับเขานั้นจะรู้สึกยังไง โดย key หลักการสร้าง damage ของพี่แกนั้นจะอิงตาม เอช พี สูงสุดแทน และเมื่อเข้าสู่สถานะ Hellscape โอกาสที่พี่แกจะโดนมอนตีนั้นก็จะสูงขึ้นด้วย รวมไปถึงการโจมตีต่อเนื่องของพี่แกก็จะมีการเพิ่มพลังงานเพิ่มเติมได้อีกด้วย แค่นี้แหละ สั้นไหมอือ และคนสุดท้ายก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยนอกจากอาจารย์สเกิร์ตของเรานั่นเอง
เอาเฮ้ยน้องผิดเกม
อ๋อ โทษที คนสุดท้ายก็คืออาจารย์จิ้งหลิว เหมือนกันกับพี่เบส จิ้งหลิวก็จะมีการสเกลตาม เอช พี สูงสุดแทน และทุกครั้งที่มีเพื่อนร่วมทีมสูญเสีย เอช พี อาจารย์จิ้งหลิวก็จะมีการซ้อนทับ Critical Damage เพิ่มเติม และเมื่อเข้าสู่สถานะ Spectral Transmigration จิ้งหลิวก็จะได้รับ Synergy เพิ่มอีกหนึ่งขั้น หรือสรุปก็คือ จิ้งหลิวจะอยู่ในโหมดเปิดตาได้นานมากยิ่งขึ้น และ buff ให้สามารถทำ damage ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ณช่วงเวลาที่ความจริงของเอ็มเฟเรียสกำลังจะปรากฏ เขาคือชายผู้แบกรับความหวังจากทั้งพวกพ้องและชาวเมือง แต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาคือเพื่อนและคู่หูที่สามารถวางใจได้ของเรา Phainon ตัวละครใหม่ระดับ ห้า ดาว ผ่านทำลายล้างธาตุกายภาพ เขาคือหนึ่งในผู้สืบสายเลือดโลหิตทอง ที่ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีในฐานะของผู้บุกเบิก ครั้งเมื่อเรามาเหยียบเอ็มเฟเรียสในตอนแรก ถ้าไม่นับที่โฉบไม้เบสบอลของเราไปอะนะ แต่เมื่อถึงคราวที่เอ็มเฟเรียสต้องเผชิญหน้ากับภัยอันตรายครั้งยิ่งใหญ่ ภายใต้ความหล่อและความใจดี ชะตาที่ถูกกำหนดโดยคำพยากรณ์ศักดิ์สิทธิ์ทำให้เขาต้องแบกรับหน้าที่ในการตามล่าเปลวไฟ และนี่จะเป็นการแกะสกิลคร่าวๆของ Phainon จากไลฟ์แพท สามจุดสี่ สกิลของ Phainon ในร่างปกตินั้น เมื่อกดใช้งานจะสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายหนึ่งตัวและตัวที่อยู่ใกล้เคียง นอกจากนี้เมื่อ Phainon ใช้งานสกิล หรือถูกเลือกจากสกิลของเพื่อนร่วมทีมและศัตรู ยกตัวอย่างเช่นการดึง turn ของพี่เขยซันเดย์ โบเนีย หรือสกิลอะไรก็ตามแต่ที่สามารถเลือกเป้าหมายจากฝ่ายเราได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะทำให้ Phainon นั้นได้รับ critical damage เพิ่มขึ้น รวมไปถึงได้รับเชื้อไฟและสะสมเพื่อใช้งานท่าไม้ตายนั่นเอง ท่าไม้ตายของ Phainon นั้นจะสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อ Phainon สามารถสะสมเชื้อไฟได้ตามที่กำหนด เขาจะทำการเปิดใช้งานร่างทองพร้อมกับสร้างเขตแดนพิเศษขึ้นมา ซึ่งเขตแดนนี้จะคล้ายกับของน้องข้าว เพียงแต่เมื่อเข้าสู่โหมดใช้งานท่าไม้ตาย จะมีเพียง Phainon และศัตรูเท่านั้นที่เข้าสู่เขตแดนพิเศษนี้ได้ แต่พวก buff ต่างๆของเพื่อนร่วมทีมจะทำงานปกตินะ ถึงแม้ตัวจะไม่ได้มาด้วยก็ตาม ซึ่งในโหมดท่าไม้ตายนี้ Phainon จะใช้พลังของไททันทั้งสาม ได้แก่รังสรรค์ภัยพิบัติและเสาหลัก แต่เพื่อง่ายต่อความเข้าใจ ผมจะขอแทนด้วยสกิล หนึ่ง สอง สาม จากซ้ายสุดก็แล้วกันนะ โดยสกิลซ้ายสุดสกิลแรกนั้น Phainon จะสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายและตัวที่อยู่ใกล้เคียง และเมื่อ Phainon ใช้งานสกิลที่สอง หรือก็คือพลังของไททันภัยพิบัติ เขาจะเข้าสู่สถานะพิเศษที่เรียกว่าเพลิงทันวิญญาณ และบังคับให้ศัตรูทั้งหมดทำการ action ทันที ซึ่งตัวของ Phainon นั้นจะได้รับ damage ลดลง รวมไปถึงหลังจากที่ศัตรูโจมตีหรือออก action จะทำให้ Phainon นั้นสามารถซ้อนทับสถานะเพลิงทันวิญญาณได้ และเมื่อศัตรูทุกตัวทำการ action เรียบร้อยแล้ว Phainon ก็จะโต้กลับด้วยการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด และสุ่มสร้างความเสียหายอีกหลายฮิตแก่ศัตรูหนึ่งตัว ยิ่ง Phainon สามารถเก็บเพลิงทันวิญญาณได้มากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งโต้กลับได้แรงมากขึ้นเท่านั้น โดยวิธีการสังเกตนั้น ให้ดูจากตัวเลขที่อยู่ใน เอช พี ของ Phainon เช่น ตอนนี้มีอยู่ สี่ ก็เท่ากับว่า Phainon นั้นสามารถซ้อนทับได้แล้ว สี่ ขั้นนั่นเอง เมื่อใช้งานทั้งสองสกิลนี้แล้ว จะทำให้ Phainon นั้นได้รับชาร์จพิเศษที่เรียกว่าพินาศ เพื่อสะสมและเก็บไว้ใช้งานสำหรับสกิลที่สาม ซึ่งสังเกตได้จากตัวเลขตรงนี้ข้างๆสกิลได้เลย สกิลสุดท้ายด้วยพลังของไททันเสาหลัก Phainon จะทำการลบเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดออก และจะใช้ชาร์จพินาศที่สะสมไว้ในการสร้างความเสียหาย ซึ่งถ้าหากเราสามารถสะสมได้ครบทั้ง สี่ ขั้น Phainon ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่ศัตรูทั้งหมดได้อีกด้วย สุดท้ายเมื่อ Phainon ใช้งาน action จนหมดแล้ว เขาจะปล่อยการโจมตีสุดท้ายพร้อมกับสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด ก่อนจะพับร่างทองกลับบ้าน และกลับเข้าสู่โหมดหนุ่มหล่อใจดีเหมือนเดิม สกิลเทคนิคของ Phainon นั้นเมื่อกดใช้งาน จะทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดในระยะที่กำหนดไว้ ถ้าเป็นพวกกีกี้ก็จะตุยทันทีไม่ต้องเข้าสู่การต่อสู้ โดยเทคนิคนี้นั้นจะกินทั้งหมดสอง skill point ซึ่งถ้าเรากดว่าวก็จะไม่เสียแต้มแต่อย่างใด หลังจากการใช้งานเทคนิคสกิลเพื่อเข้าสู่การต่อสู้ Phainon จะฟื้นฟูพลังงานและแต้มสกิลให้กับเพื่อนร่วมทีม และเมื่อเริ่มต้นศัตรู wave ใหม่ Phainon จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดรวมถึงได้รับชาร์จพินาศด้วย ที่บอกว่าจัดหนักจัดเต็มไปตอนต้นคลิปน่ะร่างดาวมันเอาจริงนะ เพราะนอกจาก Phainon ที่เป็นตัวละครใหม่แล้ว ตัวละคร rerun ที่จะมาใน patch หน้านั้นก็เรียกได้ว่ามากันโหดมาก กับ สาม ตัวประสานในครึ่งแรก ตั้งแต่อาจารย์ทริปปี้ ซันเดย์ แล้วก็ฮานาบิ ส่วนในครึ่งหลังนั้นก็ยัดตัวละครที่เพิ่ง buff ไปมา สอง ตัว ก็คือพี่เบสแล้วก็อาจารย์จิงหลิว และอีกคนก็คือน้องไฟไฟที่กลับมา rerun พร้อมกับธงบัลลังก์นางเอกคืน มาพร้อมกับ skin ชุดกะลาสีสุดน่ารัก ซึ่งก็น่ารักมากจริงๆนะ แต่จะดีกว่านี้ถ้าผมได้เห็นแซมใส่กระโปรงด้วย อารมณ์แบบก่อโหดในหมวดบุ้งมิ้งอะไรเงี้ย
準備完了。起爆。
ส่วนพวกอีเวนต์นั้น นอกจากการแจก สิบ roll แล้วก็ฟาร์มเกลือคูณสองแล้ว ก็ยังมีการเอาอีเวนต์เก่ามาเล่าใหม่ โดยถ้าจะให้พูดสั้นๆก็คือ อีเวนต์นกกระดาษที่มีการเพิ่มลูกเล่นมาใหม่แค่นั้นแหละ เออ และนอกจากนี้ก็ยังมีการขน แอล ซี มาใหม่แบบยกเซต แต่ที่เห็นจะถูกใจผมจริงๆ ก็คงจะเป็น แอล ซี ของหมอไฮยาซิน ที่น่ารักสมกับเป็นแฟนผมจริงๆ รวมไปถึงยังมีการเพิ่มจักรวาลประดับมาใหม่อีกสองเซตด้วย สุดท้ายแล้วก็คือ quest ในเรื่องที่แสนจะอบอุ่นเช่นเคย มาพร้อมกับ map ใหม่ที่เป็นบ้านเกิดของ Phainon ถือว่าก็ยังได้มีที่ฟาร์มเพชรเพิ่ม ถ้าคุณพี่จะ rerun โหดขนาดนี้นะ และเมื่อมหาสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ถูกใช้เป็นรายการเรียกเรตติ้งในเพนาโคนีและอะไรคือเหตุผลที่ทำให้นักบุกเบิกอย่างเราต้องกลับมาที่เพนาโคนีและเข้าร่วมสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ และนี่คือการ collab ครั้งยิ่งใหญ่กับ Fate Stay Night Unlimited Blade Works ซึ่งการ collab ในครั้งนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวละคร Playable ทั้งหมด สอง ตัว โดยคนแรกนั้นก็คือราชาอัศวินเซเบอร์ ตัวละคร collab ระดับ ห้า ดาว ผาดทำลายล้างของกินธาตุลม เมื่อเข้าสู่การต่อสู้เซเบอร์จะได้รับแกนสั่นพ้องมาจำนวนหนึ่ง และถ้าหากว่าเรากดเทคนิคของเซเบอร์ก่อนเข้าสู่การต่อสู้ เซเบอร์ก็จะได้รับ buff การต่อสู้ รวมไปถึงได้รับแกนสั่นพ้องเช่นกัน การโจมตีปกติของเซเบอร์นั้นจะเป็นการสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายหนึ่งตัว สกิลของเซเบอร์ เมื่อกดใช้งานเซเบอร์จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูหนึ่งตัวและตัวที่อยู่ใกล้เคียง หากในตอนนั้นเซเบอร์มีแกนสั่นพ้องมากพอ ผู้สาวหงอน waifu ของเราก็จะใช้แกนสั่นพ้องนั้น เพื่อฟื้นฟูพลังงานจำนวนมากให้กับตัวเอง และเพิ่ม damage ของสกิลต่อสู้อีกด้วย เมื่อกดใช้งานท่าไม้ตายของเซเบอร์ เธอจะเปิดใช้งานโฮกุระดับพิชิตปราการ ฟาดฟันปล่อยคลื่นทำลายล้างธาตุลม พร้อมกับพูดวลีเด็ดในตำนาน โดยท่าไม้ตายของ Saber นั้นจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด และหลังจากการใช้งานท่าไม้ตาย Saber จะทำการเปลี่ยนการโจมตีปกติครั้งต่อไปให้เป็นการโจมตีปกติแบบเสริมพลัง โดยการโจมตีปกติแบบเสริมพลังนี้จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด พร้อมกับคืนค่าแกนสั่นพ้องให้กับ Saber ได้อีกด้วย เขาคือชายผู้ที่กายาถูกสร้างจากเหล็ก ไฟคือโลหิต ไม่รู้จักความตายและชีวิต คลาส Archer ที่ใช้ธนูพอเป็นพิธี Archer ตัวละคร collab ห้าดาวอีกหนึ่งตัว ผ่านล่าสังหาร และเป็นตัวละครชายธาตุควอนตัมคนแรก การโจมตีปกติของ Archer นั้นไม่ได้มีอะไรมาก เขาจะสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายหนึ่งตัว ส่วนสกิลต่อสู้ของ Archer นั้น เมื่อกดใช้งาน Archer จะทำการกินแต้ม skill point ทั้งหมด สอง แต้ม สร้างความเสียหายแก่ศัตรูหนึ่งตัวพร้อมกับเข้าสู่สถานะวงจรเวท และเมื่อ Archer อยู่ในสถานะเชื่อมต่อวงจรเวท หลังจากที่ปล่อยสกิลต่อสู้ครั้งแรกไปแล้ว เขาจะยังได้ action ต่อ และยังสามารถใช้งานสกิลต่อสู้ได้ซ้ำเรื่อยๆ จนกว่าแต้ม skill point จะหมด ยิ่งเราใช้งานสกิลต่อสู้ของ Archer ได้ติดต่อกันมากแค่ไหน ตัวคูณ damage ของ Archer ก็จะยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้น
I am the bone of my soul. Unlimited Blade Works.
ในส่วนท่าไม้ตายของ Archer นั้นเมื่อกดใช้งาน Archer จะได้รับชาร์จพิเศษ โดยเมื่อเพื่อนร่วมทีมคนอื่นทำการโจมตี Archer ก็จะทำการแถมการโจมตีต่อเนื่องหนึ่งครั้ง พร้อมกับฟื้นฟู skill point ให้กับทีมหนึ่งแต้ม สกิลเทคนิคของ Archer นั้นเมื่อทำการกดก่อนเข้าสู่การต่อสู้ Archer จะทำการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด พร้อมกับได้รับชาร์จสำหรับการโจมตีต่อเนื่องมาด้วย ซึ่งตู้ตัวละคร collab ของทั้ง Saber และ Archer นั้น จะถือเป็นตู้พิเศษที่ไม่นับรวม roll กับตู้ปกติ อารมณ์เดียวกับตู้รวมปรารถนาของเกนชิน แต่ถ้าหากเรามีการล็อกอินเข้าเกมในช่วงระยะเวลากิจกรรม เกมก็จะมีการแจก Archer ให้เราฟรีๆเลยหนึ่งตัว สามารถรับได้ที่กล่องจดหมาย และนอกจากนี้เมื่ออยู่ในช่วงระยะเวลากิจกรรม ทุกการจุ่มไม่ว่าอยู่ในตู้ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นตู้ตัวละครใหม่ ตู้ตัว rerun หรือตู้ปกติ รวมไปถึงตู้ collab ขอเพียงแค่เราทำการจุ่มถึง สองร้อย ตั๋ว ก็จะสามารถกดรับ แอล ซี ฟรีของ Archer ได้ด้วยเช่นกัน โดยกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด กรกฎาคม จนถึง สิบสาม สิงหาคม บอกเลยว่าห้ามพลาด นอกจากนี้ก็ยังพ่วงมาด้วยซิมแบบพิเศษในธีมของ Fate Stay Night ซึ่งวิธีการเล่นนั้นก็คงไม่ต่างจากซิมปกติมากเท่าไหร่ เพียงแต่อะไรดลใจให้ไอหยานชิงชนะอาเครอนได้วะ และนี่คือทั้งหมดของการสรุปไลฟ์แพท สามจุดสี่ แบบคร่าวๆ ถ้าชอบหรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ